โอ้วันนี้มาเยอะเลย มาพร้อมกันพูดถึง มาเยอะทุกวันแหละแต่วันนี้มาพร้อมกันเยอะเลย หวงกันกินด้วย หวงกันกินไล่กันไปมา นั่นนะ เยอะเลย ไล่กัน กี่ตัวน่ะ หนึ่งสอง ดูดิไล่กัน หวงกันนะน่ะ ไม่ได้สอยตรง ใต้ต้นด้วย เยอะเลย หนึ่งสองสาม น่าจะประมาณ7-8 ตัว อยู่ใต้ต้นก็มี โดนไล่เข้าไปใต้ต้นนั่น มาทั้งวันแหละพูดถึงว่ามาทั้งวันแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นมาแบบ เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ยคือตัวไปตัวมาตัว เดินกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย แต่มาพร้อมกันนี่เยอะเลยวันนี้ นี่ วันนี้ส่วนมากจะเป็นสาลี่นั่นแหละ จะเป็นสาลี่เพราะว่า เราเก็บสาลี่เมื่อวานเราเพิ่งมาเทให้ สาลี่ก็เป็นสาลี่กำลังสุกเนาะกำลังอร่อยเลย และลูกก็ไม่ใหญ่ มีสาลี่ด้วยมีแอปเปิลด้วยแอปเปิลนะ ให้ไปแล้วรอบหนึ่ง ไอตัวที่มาก่อนก็กินหมดไปแล้วเอาสาลี่ไปเติมให้อีก เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย เยอะเลย มารวมตัวกัน หวงกันกิน เยอะมาก กวางธรรมชาติกวาง แถวบ้านนะเยอะ และทุกปีไม่ค่อยเห็นมีตัวผู้นะปีนี้เห็นมีตัวผู้2 ตัว 3 ตัวนะ ปกติตัวผู้จะไม่ออกมาให้คนเห็น ยิ่งถ้าเป็นช่วงล่านะมันมีช่วงล่านะช่วงน่าจะเดือนนี้ละเดือน นี้หรือเดือนหน้า เป็นช่วงล่าสัตว์ นะ จะมีตัวอื่นมานั่นน่ะให้เขายืนมองอ่ะอย่างนั้นน่ะ จะมีตัวอื่นมานะ เดินไปละดูเขาเดิน นะเขาถ้าเขายืนมองอย่างนั้นจะแสดงว่ามีตัวอื่นมา จะมีตัวอื่นมาฮะ ประมาณนั้นเลย ดูเขามอง ชมกวางเพลินๆเหมือนเดิม กินสาลี่วันนี้ สาลี่เพิ่งจะเริ่มเก็บให้ เพราะว่าปกติจะเก็บแอปเปิ้ล ให้ วันนี้จะมีทั้งแอปเปิ้ลและสาลี่ด้วย นี่เลย แต่คงเหลือไม่เยอะหรอกถ้ามาแบบเนี้ย มาหลายๆตัวพร้อมกันแบบเนี้ย แล้วก็เก็บให้กระแป๋งกระแป๋งหนึ่งแล้วก็กระแป๋งหนึ่ง กระแป๋งหนึ่งอีกไม่เต็มหรอก เป็นแอปเปิ้ล กระแป๋งนี้เต็มอยู่ เพราะว่าเขามาเยอะตอนนี้คือ สองกระแป๋งเก็บออกมาให้สองกระแป๋งก็หมดทั้งสองกระแป๋ง ไม่เหลือว่างั้นเถอะหมดทุกวันตอนเช้าก็มาตอนเย็นก็มา ตอนเช้าแต่ว่าตอนเช้านี่มาแต่เช้าถ้าไม่เหลือตอนเย็นถ้าไม่เหลือนะ ก็คือตอนเช้าไม่ได้กิน
อืม
เพราะว่าตอนเช้าเรา ออกสายออกจากบ้านสายไง เข้ามาแต่เช้า6 โมง 7 โมงเนี่ย7 โมงกว่าๆเข้ามา ก็จะประมาณนี้เลย ตัวใหญ่นะนะ หวงกัน เริ่มจะไล่กันนี่ละมึง นะ เขาใช้ขานะเขี่ยนะเขาไล่กันนะเขาใช้ขา เขี่ย นี่เลย ดูนะใช้ขาเขี่ยอย่างนั้น นะ ดู เขี่ยไป ใช้ขาเขี่ยเอา แสดงว่าตัวนั้นเห็นมีตัวอื่นนั่น หูนี่ตั้งจะ มอง วันนี้ใต้ต้นเราไม่ได้เก็บลงให้นี่ ไม่ได้เขย่า จะมีก็มีแค่ข้างนอกนี่ ใต้ต้นก็เหลือไม่เยอะหรอกเริ่มที่จะหมดแล้วตรงนี้ เพราะว่าเราเขี่ยลงเรื่อยแทบทุกวัน นะเริ่มหวงกันแล้ว เริ่มหวงกันแล้ว ตัวนั้นเดินไปแล้ว เหลือไม่เยอะนั่นนะ และสาลี่มันลูกไม่ใหญ่มันไม่เหมือนแอปเปิลแอปเปิลมันจะมองเห็นชัดนี่ ดู หวงกัน ประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็ตามกันไปนะ ไปทีละตัวสองตัว เดี๋ยวก็กลับมา แล้วเขาชอบกินใบเขาด้วยนะ ใบแอปเปิลเขาก็ชอบนะ ดูตัวนั้น ประมาณนี้เลย กวางเยอะที่บ้านกวางเยอะมาก กวางเยอะ ตัวเล็กนะอ้วนปุ๊กเชียว มากินทุกวันนะ ตัวเล็กนะ โตแล้วเดี๋ยวนี้ ลายเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วนะเริ่มจะไม่ค่อยจะมีลายแล้วดูเขากิน ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน ใต้ต้นหากินอยู่ใต้ต้นนั้น โผล่แต่หัวออกมา นี่เลย เยอะมาก เข้าไปข้างในก็ไปไล่เขาออกมา ดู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  ดูเขา ดู เป็นวุ่นๆเลย เขาอยู่ข้างในก็ไปไล่เขาออกมา อะไรจะปานนั้น นั่นแม่ของไอ้ตัวเล็กๆนี่แหละตัวเล็กกว่าเพื่อนเนี่ย น่ะไอ้ตัวที่ไปไล่เขานี่ก็สงสัยเป็นลูกเขาตั้งแต่ลูกคนก่อนเขา ตัวก่อนเขา ดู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  ดู ไล่เขา วุ่นเชียวไปทางโน้นก็ไปไล่เขาอีกนะเห็นไหม ไปขวางเขาไม่ให้เข้ามากิน โดนไล่แล้วไปแล้วทีเนี้ย โดนไล่แล้วก็ไปแล้ว ประมาณนี้เลย ห่วงไว้ตัวเล็กนะเห็นไหมนั่นก็ไล่แหละ อะไร ไล่หนีหมดเลยทีเนี้ย เหลือตัวเดียวเหลือตัว นี่ตัวเดียว ขนาดตัวเล็กยังโดนไล่เลย สงสัยแม่จะท้องอีกแล้วมั้งเนี่ย หวง อุ้ย